ดวงชะตารายวัน 11 สิงหาคม 2568 คำทำนายสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธ ภาพรวม วันนี้เป็นวันที่ส่งเสริมเรื่องการสื่อสาร การเรียนรู้ และการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ต่างๆ เป็นโอกาสดีในการเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆ ที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์และการวางแผนอย่างรอบคอบ บรรยากาศโดยรวมค่อนข้างผ่อนคลาย และเอื้อต่อการแลกเปลี่ยนความคิดเห็น การงาน มีไอเดียความคิดสร้างสรรค์ที่โดดเด่น เหมาะกับการนำเสนอผลงาน หรือการวางแผนโปรเจกต์ใหม่ๆ การติดต่อประสานงานเป็นไปอย่างราบรื่น มีโอกาสได้รับความร่วมมือที่ดีจากผู้อื่น หากมีงานเสริมเพิ่มเติมจากเดิม ก็มีโอกาสที่ดีในการเริ่มต้น การเงิน มีโอกาสทางการเงินเข้ามาจากช่องทางการสื่อสาร หรือการค้าขายเล็กๆ น้อยๆ ควรบริหารจัดการรายรับรายจ่ายอย่างรอบคอบ และหลีกเลี่ยงการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย การลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้รอบด้าน และปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ ความรัก คนโสด มีเสน่ห์จากการพูดจาและการแสดงความคิดเห็น มีโอกาสได้เจอคนใหม่ๆ ที่มีความฉลาดและมีไหวพริบเข้ากันได้ดี อาจเป็นคนในแวดวงเดียวกัน คนมีคู่ ความสัมพันธ์มีความเข้าใจกันดี การสื่อสารที่ดีจะช่วยกระชับความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น มีโอกาสวางแผนอนาคตร่วมกัน หรือร่วมกันทำธุรกิจเล็กๆ น้อยๆ ที่จะช่วยเสริมความก้าวหน้า สุขภาพ สุขภาพกายโดยรวมแข็งแรงดี ควรดูแลสุขภาพใจเป็นพิเศษ เพราะอาจมีเรื่องให้คิดมาก กังวลใจ ควรหาเวลาพักผ่อนให้เพียงพอ และทำกิจกรรมที่ช่วยผ่อนคลายจิตใจ เช่น การอ่านหนังสือ การเขียน หรือการพูดคุยกับคนที่ไว้ใจ อุปสรรคและสิ่งที่ควรระมัดระวังเพิ่มเติม อุปสรรคอาจเกิดจากการคิดมากเกินไป หรือการตัดสินใจที่ลังเล ควรระวังเรื่องการสื่อสารที่อาจทำให้เกิดความเข้าใจผิด หรือการถูกหลอกลวงจากคำพูดที่น่าเชื่อถือ คำแนะนำแนวทางการปรับแก้ไขกับปัญหาและอุปสรรคที่พบ การงานหรือการเงิน หากมีไอเดียใหม่ๆ ให้ลงมือทำอย่างค่อยเป็นค่อยไป ไม่ต้องรีบร้อน ควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก่อนการลงทุน หรือการตัดสินใจทางการเงินที่สำคัญ ความรักสำหรับคนโสด ควรใช้เวลาทำความรู้จักกับผู้ที่เข้ามาอย่างรอบคอบ อย่าเพิ่งรีบร้อนผูกมัดสำหรับคนมีคู่ ควรเปิดใจพูดคุยกันให้มากขึ้น และแก้ปัญหาด้วยเหตุผล ทั่วไป เน้นการทำบุญเกี่ยวกับการศึกษา หรือการบริจาคอุปกรณ์การเรียน เพื่อเสริมสติปัญญา และลดอุปสรรคที่เกิดจากความไม่เข้าใจ